สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้ช่วงบ่าย3เศษๆของวันที่5กรกฎาคม 2564 ครับ พูดถึงเรื่องการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 กันสักหน่อยครับช่วงนี้ ทำไมสื่อโซเชียล มีการโพสต์การแชร์กันจังเลยครับ เกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 เขาบอกว่าจ่ายวันที่8กรกฎาคมนี้ นะครับ เรื่องนี้ จึงมา ทำคลิปมาแจ้งท่านผู้ชมทางบ้านที่ชื่นชมช่องโชคดีดอน YouTube มาโดยตลอดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับไม่เป็นความจริงครับเพราะว่าการจะจ่ายเงินวันที่8นั้น ก็จะต้องเสนอเข้าที่ประชุมครม.ก่อน เมื่อเสนอเข้าที่ประชุมครม.ก่อนก็จึงจะมีการจ่าย ซึ่ง ไม่มีโอกาสเป็นไปได้แน่นอนเพราะว่า เขาจะมีการประชุมครม.กันในวันพรุ่งนี้คือวันที่6กรกฎาคม 64 หลังประชุมครม.ต่อให้มีอนุมัติก็วันที่8ก็ไม่จ่ายได้ มันเร็วเกินไปมันไม่น่าเชื่อนะครับ ซึ่งการที่จะมีเรื่องเยียวยานั้นเขาก็ต้องมีการประชุมกันก่อนประชุมหลายขั้นตอนนะครับ1ครับมีการประชุมสบส.หรือว่าคณะกรรมการบริหารสถานการณ์เศรษฐกิจช่วงที่โควิด -19 ระบาดเขามีการประชุมสบส.กันก่อนนะครับ หลักการมันจะเป็นแบบนี้ครับเมื่อประชุมสบส.แล้วก็มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปทำเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยาเสร็จแล้วเอามาเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้เสร็จแล้วก็นำเข้าที่ประชุมครม.พอครม.อนุมัติหลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนการดำเนินงานการจ่าย ซึ่งมันไม่ได้ง่ายนะครับ มันไม่ได้บอกว่าวันที่8วันเดียวแล้วจะจ่ายได้เลยมันไม่ใช่ครับ คือก่อนจะมีการจ่ายนี่ เขาต้องประชุมสบสกันก่อนตอนนี้ยังไม่มีการประชุมสบสเกี่ยวกับเรื่องจ่าย เยียวยา 5,000 นะครับ หน่วยงานที่เอาไปทำก็ยังไม่มี แล้วเรื่องที่เอาไปทำเอามาเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้ก็ยังไม่มี เพราะนั้นมันไม่มีวี่แววเลยที่จะนำเข้าที่ประชุมครม.แล้วจ่าย เพราะฉะนั้นการเยียวยา 5,000 เกี่ยวกับวันที่8ที่ว่าจะมีการเยียวยา นั้นจึงไม่ใช่เรื่องจริง 1,000,000%ครับ เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องจริงจริงๆตอนนี้รัฐบาลยังไม่ได้มีการพูดถึงการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 เลยนะครับ ก็ต้องรอฟังในอนาคตกันต่อไปว่ารัฐบาลจะว่าเมื่อไหร่เกี่ยวกับการเยียวยา ส่วนตอนนี้ยังไม่มีครับ สวัสดีครับ